สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeam นะครับ โอ้โห วันนี้เป็นวันแรกที่ บรรดาสามหนุ่มสามมุมเรา ลงมาอยู่ในก้นบ่อเหมือนกันครับ มาทำอะไร นี่ฮะ ผมบอกแล้วไงว่าจะมาละเลงพื้นครับ พื้นก้นบ่อ ให้ราบให้เรียบ นี่ฮะ ลงไปแล้วครับ โอ้โห หกล้อดั้มนี่ก็ผมเห็นก็ยังวิ่งอยู่นะ เมื่อกี้นี้ โอ้แยกกันเลยครับนี่ ปรับเกียร์กัน ปรับเกียร์กันครับอ้าว ระวังจะสวิงโดนกันนะ ให้มันห่างๆกันเอาไว้ครับ กะว่าเวลาสวิงกันแล้วบุ้งกีไม่ชนกันพอ เนี่ย วันนี้ก็น่าจะปรับก้นบ่อเสร็จนะ ดูแล้วต้อง3 คันนะ นี่ครับ ถ่ายตรงนี้ดูเอาเลย3 คันอยู่ในก้นบ่อ นี่ฮะ ปรับเกียร์กันเอาละเลงให้มันเรียบร้อยให้มันดูสวยงามครับ เดี๋ยวผมยืนอยู่ตรงกลางดีกว่า ถ้าใครอยู่ใกล้หัวหน้าโจ้ยก็ มีสิทธิ์ โดนโคลนนะ โอ้โห อยู่กับโคลนด้วยไม่ต้องพูดถึง อาวุธเยอะแยะ กระสุนเยอะ นี่ทางนู้นระวังกันให้ดีครับ ไปอยู่ใกล้หัวหน้าไม่ได้นะ อันตราย เจ้าส้มลายลุยมาแล้ว วันนี้สงสัยจะทำงานละเลงก้นบ่อฮะ ปรับให้เรียบ อ่ะ พยายามจะถ่ายมุมกว้างๆนะครับ เพื่อจะได้เห็น3 คันพร้อมกันเลยฮะ ว่าใครทำอะไรบ้างยังไงบ้างฮะนี่ ยืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า ถ้าไปถ่ายคันไหนคันหนึ่งก็จะเห็นแค่คันเดียว เร่งงานกันนะครับ เร่งงานกัน ใกล้จะจอดปีใหม่กันแล้ว เห็นว่าจะจอด เห็นว่าพรุ่งนี้จะทำงานอีกวันหนึ่งนะ พรุ่งนี้ก็วันที่29วันนี้วันที่28 นี่ ไม่ใช่เอาดินก้นสระออกหมดนะนี่เป็นอย่างที่ผมเคยพูดไว้ก่อนแล้วได้กล่าวไว้ ในคลิปที่แล้วแล้วว่า เดี๋ยวเสร็จแล้วจะต้องมาละเลงก้นบ่อ ลงให้มันเป็นให้มันราบให้มันเรียบครับ เจาะเฉพาะตรงกลางก่อนใส่หกล้อดั้ม อ่ะ ใครจะเดินไปตักใส่หกล้อ หัวหน้าโจ้ยเรากำลังจะเดินไปฮะ เดินไปตักใส่ให้หกล้อฮะ อาจารย์ชูก็เริ่มเอาขี้โคลนลงพื้นแล้วนะ วันนี้เสร็จแน่นอนครับก้นบ่อนี่ โอ้โหเอารถเจ้าวอลโว่อยู่กลางเลย ให้อาจารย์ชูกับหัวหน้าโจ้อยู่ด้านข้าง อ่ะ หัวหน้าเรากำลังจะปล่อยน้ำลงมานะน้ำที่อยู่ร่องด้านข้างฮะ กำลังจะปล่อยน้ำลงมา เดี๋ยวก็พอดีแหละ กบไปกบมาก็เรียบ มีน้ำด้วย อ่ะ หัวหน้าเดินไปตักขี้โคลนใส่หกล้อดั้มให้นะฮะ อ่ะตักใส่แล้วก็เดินกลับมา ไม่รู้ว่าวันนี้หกล้อดั้มวิ่งกี่คันแต่เห็นเจ้าล็อก กี้อินดี้จอดอยู่ข้างบนครับไม่เห็นมาวิ่ง ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือ เดี๋ยวก็เสร็จนี่ น้ำเริ่มไหลลงมาแล้วครับ เมื่อวานนี้หัวหน้าบอกว่า มีปลาเหลืออยู่นะ อยู่ในร่องน้ำเนี่ยทางซ้ายมือนี่ฮะ หัวหน้าบอกว่าผมเห็นปลาอยู่มีปลาเหลืออีกหลายตัวอยู่ ที่ผมเอาพวกดินลงไปในน้ำเพื่อว่าให้ปลามันบืนขึ้นครับ ให้ปลามันหนีขึ้นมาจะได้มองเห็นความอันชาญฉลาดของหัวหน้าโจ้ยเรา แย่ไปด้วยมีผลประโยชน์ไปด้วย กะว่าถ้าเอาดินลงไปในน้ำแล้วปลามันจะบืนครับ บืนขึ้นมาก็ได้จับได้อย่างนั้นโอ้โหความคิดหัวหน้าเรา อ้าวนี่ วางแบบธรรมดาไม่เป็นครับ ต้องสวิง แล้วก็เวียงครับนี่ ทำให้โลกได้จำจะได้ไม่ลืม นี่ดูแกดูแก ฮะ <laughs> เขาพากัน วางกันหยอดวางกันนะอาจารย์ชูยังวางนิ่มๆ หัวหน้าทำไม่ได้เราเวียงเลยฮะ เวียงไปเลยโอ้โห นี่เขาก็ค่อยวางกันวางกันแต่ทางนี้วางกับเขาไม่เป็นต้องเวียง เออ เริ่มวางค่อยๆแล้ว เมื่อ2-3เมื่อกี้ยังเวียงอยู่เลย อ้าวคงจะเอาระดับนั้นหรือเปล่านู่น หัวหน้าโจ้ยเราเริ่มไล่ระดับมานะคงจะเอาความ ต้องการระดับคนบ่อแค่นั้นแน่นอน อ้าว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 สวิงอีกแล้ว โอ้ <laughs> ดูดิ <laughs> โอ้ยเอกดำซิ่งกับเจ๊พึ่ง นั่งซิงนั่นดีนะเจ๊พึ่งมีร่มกันไว้ ไม่งั้นแหละโอ้โห โดนเต็มเต็ม ดีที่ผมไม่ไปนั่งกับเขาใกล้ ไม่อยากเข้าใกล้รู้เลยเดี๋ยวจะเปื้อน แล้วก็เลือกใครไม่เลือกเลือกหัวหน้าโจ้ยดูด้านข้างเลยนะโอ้โหใครถ้ามาถ่าย YouTube ดูนี่อยู่ข้างๆอันนี้โดนแน่ โวยวายแล้วเสียงโวยวายแล้วเอ็กดัมซิ่งเรา นี่ครับปัดไปด้วย ตักดินขึ้นดัมไปด้วยฮะ ไหลลงไปไหลลงไป เอาไปกองไว้ข้างล่างอะแหละ ไม่รู้ว่าจะโวยวายกันทำไมนู่น เขาพากันอยู่ห่างๆนี่ ผมก็อยู่ห่างๆไม่กล้าเข้าไปใกล้ฮะ ดูเอาครับ ชอบคันไหนก็ดูเอา อ้าวหัวหน้าเราเดินไปแล้วครับเดินเพื่อจะไปตัก ดินใส่หกล้อดั้มเขา หกล้อดั้มก็ยังวิ่งอ้าวโหโมโหผัว โมโหผัวเอาดินเฟี้ยงเลยนี่ ดูเจ๊พึ่ง โมโหเอาดินเฟี้ยงใส่ผัวเลยดูดิเสื้อผ้าเปื้อนหมดแล้ว <laughs> เครียด เครียด โมโหผัวใหญ่โมโหผัวใหญ่เอาอีกชุดหนึ่งนี่ <laughs> สนุกกันยกใหญ่สนุกกันยกใหญ่ อ่ะวันนี้ผมก็มาติดตามอีกวันหนึ่งนะครับงานหลวงของสามหนุ่มสามมุมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ